เราจะใช้โปรแกรม Word แล้วก็แท็บเครื่องมือของโปรแกรม Word นะคะทำแบบจ้างการขึ้นอัตราค่าจ้างประจำปีของพนักงาน โดยที่เราเนี่ยมีรายชื่อพนักงานหลายคน แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลามานั่งทำทีละคนทีละคนนะคะ เราสามารถทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกจะเห็นได้ว่าบนแท็บเครื่องมือของเรานะคะ ด้านบนจะไม่มีแท็บนักพัฒนานะคะเราต้องเพิ่มแท็บนักพัฒนาก่อนให้เราไปที่ไฟล์ค่ะ อยู่ซ้ายมือบนสุด และก็มาตัวเลือกนะคะ อยู่ล่างสุดฝ่ายซ้ายมือ แล้วก็มาที่กำหนดริบบอนเอง แล้วก็กดติ๊กที่นักพัฒนาค่ะ แล้วก็กดตกลง นี่ค่ะ แท็บนักพัฒนาของเราจะขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่ระหว่างมุมมองแล้วก็วิธีใช้ค่ะ เราจะมาเพิ่มวันที่นะคะ เราสามารถทำตามได้เลยนะคะ ไปที่นักพัฒนาแล้วก็เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ตัวควบคุมเนื้อหาตัวใช้เลือกวันที่นะคะ กดติ๊กเข้าไป คลิกหรือแตะก็ได้นะคะ จะมีหมวดออกแบบแล้วก็คุณสมบัติค่ะ เรามาคลิกที่คุณสมบัติ แล้วก็เลือกวันที่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ได้แล้วนะคะทำตามได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะ วันที่ของเราจะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อมาเรามาเรียนนะคะ เรียนคุณต่างๆ รายชื่อพนักงานของเราค่ะ ที่มีหลายคนแต่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลาที่จะมานั่งทำทีละคนค่ะ ให้มาที่การส่งจดหมายนะคะ อยู่จะจะอยู่ข้างอ้างอิง แล้วก็อยู่ระหว่างรีวิวค่ะ กดเข้าไป แล้วก็เริ่มจดหมายเวียนค่ะ จะอยู่ที่ตัวที่สามนะคะ แล้วก็มาเลือกตัวสุดท้ายเลยค่ะ ตัวช่วยสร้างจดหมายเวียนทีละขั้นตอนค่ะ กดติ๊กเข้าไปเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าขวามือของเราเนี่ยจะมีบานหน้าต่างจดหมายเวียนขึ้นมาค่ะ จะมีขั้นตอนหนึ่งของหกจะเลือกเป็นจดหมายนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ขั้นตอนสองของหกจะเลือกใช้เอกสารปัจจุบันค่ะ ต่อไปขั้นตอนสามของหกนะคะ จะเลือกใช้รายการที่มีอยู่ค่ะ แล้วก็เรามาดูตรงสีฟ้าๆนะคะ เราจะเพิ่มรายชื่อพนักงานของเราค่ะ กดที่เรียกดู แล้วเราก็ไปเอารายชื่อของพนักงานของเรานะคะ ที่เราบันทึกไว้ นี่ค่ะ รายชื่อพนักงาน จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ มีชื่อคำนำหน้าแผนก คะแนนอบรม ร้อยละ เงินเดือนที่ขึ้น เงินเดือนแบบข้อความค่ะ แล้วก็ตกลง ต่อมามาที่ขั้นตอนที่ ห้าของหกเลยนะคะ เราจะใส่ชื่อและก็พนักชื่อและก็นามสกุลของพนักงานค่ะ ให้เรามาที่ แทรกเขตข้อมูลผสานนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ชื่อ เห็นไหมคะ ชื่อพนักงานของเราจะขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราจะเพิ่มนามสกุล เราก็กดที่แทรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นามสกุล เห็นไหมคะ ของคุณกมลสนใจได้แล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นแผนกของคุณกมลสนใจนะคะ กดที่แทรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาที่แผนก ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ มาที่เกรดค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่แทรก ได้แล้วค่ะ เกรดของเรา ต่อมาเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น มาที่แทรกเหมือนเดิมค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อมาเงินเดือนที่เป็นหนังตัวหนังสือนะคะ เงินเดือนข้อความค่ะ ได้แล้วค่ะ เราจะไม่ต้องเสียเวลานะคะ ให้มาดูที่จดหมายเวียนด้านขวามือนะคะ ที่ผู้รับค่ะ บริษัท จะมีพนักงานหลายคนใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลา เรามาดูเลยนะคะ นั่นของคุณคำนึงถึงมี ของคุณงามตาพารวยค่ะ เราสามารถใช้ เทปเครื่องมือของโปรแกรม Word ทำไปได้เลยค่ะ ทำตัวอักษรค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราอยากได้ไฟล์นะคะ เราก็มาที่เสร็จสิ้นและผสานค่ะ ถ้าเราจะส่งอีเมลเราก็ ทำได้เลยค่ะ ผสานไปยังอีเมล ใส่อีเมลแล้วก็กดตกลง ถ้าเราจะปริ้นเราก็ไปที่พิมพ์เอกสารได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รวดเร็วค่ะ ไม่เสียเวลาด้วย ทำง่ายๆค่ะ